โรงเรียนบ้านบุหนองเทา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 128 หมู่ 8 ตำบลช่อปกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ข้อมูลบุคลากรในโรงเรียนประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูชำนาญการพิเศษ 3 คน ครูชำนาญการ 3 คน ครูคศ1 2 คน ครูผู้ช่วย 1 คน วิทยากร 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งหมด 13 คน ข้อมูลนักเรียนณปัจจุบัน โรงเรียนบ้านบุหนองเทา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 129 คน บริหารงานโดย นายปราโมทย์ พรหมบุบผา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุหนองเทา รายงานผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางานว PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ด้านที่ 1 การบริหารจัดการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านบุหนองเทาได้จัดทำและพัฒนาแผนการจัดการการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช 2565 และได้จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอดคล้องกับคุณภาพของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวิเคราะห์ประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงโครงสร้างรายวิชาและโครงสร้างเวลาเรียนให้มีมาตรฐานสอดคล้องและเหมาะสมตามหลักสูตรปฐมวัยและหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนโรงเรียนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น พัฒนาแหล่งเรียนรู้แบบพอเพียงกับความต้องการของผู้เรียน เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงหมูป่าพันธุ์พื้นเมือง การเพาะเห็ดนางฟ้า และการปลูกมะนาวในท่อ เพื่อโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน ผู้เรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาได้อย่างเหมาะสม 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นกระบวนการ 1.6 มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 มีการบริหารจัดการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดตั้งสภานักเรียน นักเรียนช่วยเหลือครูในการจัดอาคารสถานที่ นักเรียนทำกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระหลังเลิกเรียน และมีการท่องสูตรคูณ โดยใช้ท่าประกอบในรูปแบบ BBL 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านบุหนองเทาได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ปัญหา การพัฒนาและการส่งเสริม และการส่งต่อ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำทุกปี ด้านที่ 3 ด้านการบริหารและการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การดำเนินการกิจกรรมตามแผนของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และนำไปสู่การปฏิบัติจริง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีจิตอาสา ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครูและบุคลากรดำเนินการตามความร่วมมือกับชุมชนเพื่อพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ วิชาชีพครู PLC ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมง สามารถนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 2 รายงานข้อมูลข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เป็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการ ประสานแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยใช้หลัก PDCA เข้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด